只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 91 รู้แล้ว เหนือใต้ของแม่น้ำใหญ่ ปลายฤดูสารทมาถึง จักจั่นฤดูสารทร้องลั่นละงมเป็นครั้งสุดท้าย หนวกหูจนผู้คนนึกรำคาญใจโดยแท้ กิ่งก้านแห่งฤดูวสันต์แตกยอดขึ้น กิ่งก้านแห่งฤดูสารทโรยราลง คำว่ากลัดกลุ้มมักมีขึ้นมีลง แต่ยิ่งติดตรึงขึ้นใจ ปลายฤดูสารทแห่งราชศกเสียงฝู ควันเพลิงสงครามลุกโชนสี่ทิศอีกครั้งบนผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ของจงหยวน คนเฒ่าคนแก่ที่เคยผ่านสงครามชุนชิวมาแล้วรู้สึกอกสั่นขวัญแขวน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กวางหลิงเต้าที่มีอาณาเขตติดต่อกับหนันเจียงเต้า ไฟสงครามลุกลามไม่มีท่าทีจะดับมอด ในหน้าประวัติศาสตร์ของหลีหยาง ต้าฉู่กลายเป็นซีฉู่ เมืองเสินหวงก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองซือติ่ง บัดนี้ ขุนนางจดบันทึกประวัติศาสตร์ก็คิดคำใหม่ไว้ล่วงหน้าแล้ว จากซีฉู่จะเปลี่ยนเป็นโฮฉู่ เพราะคิดว่าวิญญาณเร่ร่อนที่สมควรล่มสลายไปพร้อมชุนชิวคงทำการใหญ่ไม่สำเร็จ ขอเพียงกู้เจี้ยนถังไม่จากแนวพรมแดนทางเหนือเคลื่อนกำลังลงใต้ ก็หมายความว่าสถานการณ์ยังคงอยู่ในการควบคุมของราชสำนัก สตรีที่มีนามเดิมว่าเจียงซือ ไม่ได้ออกจากเมืองไปพร้อมท่านอาหมักล้อม บัดนี้นางนั่งเงียบๆอยู่กลางบ้านอันใหญ่โตโอฬาร ที่นั่งอยู่ตรงกันข้าม คือสุนสีจี้ราชครูอาวุโสที่กำลังรายงานสถานการณ์ตามแนวตะวันออก นางไม่ได้เหม่อลอยเหมือนตอนที่เดินทางมาสู่ถ้ำไปลู่เป็นครั้งแรกแต่ฟังอย่างตั้งอกตั้งใจทุกคำ นางไม่ได้เปล่งเสียง และไม่คิดอาศัยสถานะพิเศษของตนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องใหญ่ทางการทหารของแผ่นดิน เฉาฉางชิงเดินทางไปยังริมน้ำกวางหลิงด้วยตนเอง ประจำการเรือธงกองทัพเรือ ส่วนโค่เจียงไหวแม่ทัพหนุ่มบัญชาการทัพบก ร่วมพุ่งหัวหอกไปที่หอหิมะวสันต์ของเจ้าอี้กวางหลิงอ่อง เจียงหนีคุ้นชินกับการฟังรายงานสรุปแล้ว ก่อนอื่นเผยซุยรับมือกับเซี่ยซีฉุย ไม่เพียงแต่รักษาเมืองฐานที่มั่นสำคัญอย่างขุยเซียวไว้ได้ ยังเชิญท่านลงโอ่ง ตึงกำลังทหารเก่าจี้หนัน40,000 นายของหยางเสินซิง แม่ทัพผู้นำไว้มั่นที่แอ่งกระทะชิงยาง นี่เป็นเพียงแผนล่อศัตรูหนแรก ไม่นานนักเซี่ยซีฉุยก็เปิดศึกแข่งกล้าว ทหารม้า30,000 นายของเหยียนเจิ้นชุนพ่ายแพ้ย่อยยับ ในขณะเดียวกัน โคเจียงไหวก็ฉวยโอกาสจัดการตะวันออก ความชอบทางการรบเป็นรองเพียงเซี่ยซีฉุย จูงจมูกทัพใหญ่สายหลักของเจ้าอี้ได้เหมือนจูงสัตว์เลี้ยงก็ไม่ปาน บางครั้งเคลื่อนไหวบางครั้งสงบนิ่ง กลยุทธ์และการต่อตีพลิกแพลงผสมผสาน ผิดจากที่หลีหยางคาดการโดยสิ้นเชิง สุนสีจี้กล่าวว่าโคเจียงไหวบัญชาการกำลังพลได้ดังใจ ต่อตีจนแนวป้องกันตะวันตกของเจ้าอี้พลุนเป็นกระชอน ทัพใหญ่สามสายของเจ้าอี้ ต่างหดหัวเป็นเต่าในกระดองที่สู่จวงจิน เมืองโย่เสียน และเขาหัวเจ้า กอบกับทัพเรือของต้าชูสั่นคลอนแนวหลังของเจ้าอี กำลังหลักของทัพใหญ่กวางหลิงไม่กล้าประมาทข้าศึกเข้ามาเติมช่องว่างตามแนวตะวันตก อำนาจในการรุกทั้งกระดานจึงตกอยู่ในมือของโคเจียงไหว ต่อไปก็ดูว่าโคเจียงไหวแม่ทัพหนุ่มนั่นจะตีที่ใดแล้ว ในสายตาคนนอก โคเจียงไหวถูกคอรหาว่า กลุ่มอำนาจทางการทหารแล้วนึกว่าตนเองสำคัญ ไม่เคยรายงานการศึกต่อเมืองหลวงทางนี้ ถึงขั้นปรึกษาหารือกับเฉาฉางชิงที่อยู่ใกล้อย่างยิ่งน้อยมาก สำหรับเรื่องนี้ สามสำนักหกกลมที่เพิ่งเป็นรูปเป็นร่างของต้าฉู่ใช่ว่าจะไม่ตำหนิ มีคนยื่นฎีกา ให้ย้ายเซี่ยซีฉุยที่ใช้กำลังพลได้อย่างหนักแน่นมั่นคงกว่าเข้าไปยังแนวตะวันออก แล้วย้ายโคเจียงไหวที่เป็นเหมือนม้าพยศไปยังแนวตะวันตก กระนั้น จำนวนทหารและกำลังรบของทัพเจ้าอิงไหวนันอ๋องและเจ้าสินจิ้งอันอ๋อง รวมกันเข้า ยังไม่หนาเท่าท่อนแขนข้างเดียวของทัพเจ้าอี้กวางลิงอ๋องอันเกรียงไกร เพื่อการนี้ ผู้เฒ่าสกุลโคถึงกับงกงกเงื่อนเงื่อนเข้ามาขออภัยถึงในราชสำนักต้าฉู่ เจียงหนีไม่ขาดวาจาปลอบใจ นางจำได้อย่างกระจ่างแจ้ง ว่าราชครูซุนสีจี้และผู้เฒ่าสกุลโคเป็นสหายกัน แต่ซุนสีจี้ยังคงโจมตีผู้เฒ่าโคที่มีอายุเกือบ80 ปีอย่างรุนแรง นางเห็นว่าหลังจากผู้เฒ่าโคลุกขึ้นมาแล้วแผ่นหลังเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ต่อมาประวัติถึงเหตุการณ์ในราชสำนัก นางมองออกว่า คนนางสามสำนักหกกลุ่มเริ่มแย่งชิงอำนาจกดปรามกันเอง นางซึ่งไม่มีเฉาฉางชิงท่านอาหมักล้อมเป็นหลักอยู่ข้างกาย รู้สึกไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาเป็นระยะ ซุนสีจี้ที่ยังมีท่าทางกระฉับกระเฉงไม่เลว ดื่มชาดับกระหายไปคำหนึ่ง หลังจากวางลงแล้วก็ยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพอเข้าใจพี่ชัยยุทธ ไม่กล้าคาดเดาส่งเดชถึงความเคลื่อนไหวก้าวต่อไปของโคเจียงไหว แต่ข้าคิดว่าขอเพียงตีซูจวงจิ้นแตกได้ ซ่งลี่แม่ทัพนำโชคตัวโปรดของเจ้าอี เพิ่งรับตำแหน่งก็หัวร้างข้างแตกยับเยิน ซุนสีจี้คิดคิด แล้วก็จมนิ้วลงในน้ำชา ก่อนแตะสามจุดบนโต๊ะ ช่วงเข้าฤดูร้อน เฒ่าโคพาโคเจียงไหวมาเยี่ยมคาราวะ ข้าฟังทัศนะของเขา ล้วนเป็นสิ่งที่ตำราโบราณไม่เคยบันทึกไม่เคยเอ่ยถึง เขากล่าวว่าการศึกในภายภาคหน้า จะค่อยๆเป็นการศึกในทุ่งกว้าง โจมตีเมืองบุกล้อมค่ายทหารจะมีน้อยลง พูดง่ายๆก็คือ การสู้รบเกิดในพื้นที่หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง และแผ่ขยายอย่างเชื่องช้า ลามไปทั่วแผ่นดิน แก่นสารสำคัญไม่มีอันใดมากไปกว่า จุด เส้นและพื้นผิว โคเจียงไหวกล่าวว่าเขาเห็นสำคัญเส้นมากกว่าใคร กองกำลังของเขา ต้องเข้าใจการเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็วและการบุกโจมตีระยะทางไกล ไม่รบในศึกที่ได้ชัยอย่างไม่คุ้มค่า หวังเพียงเขมือบกำลังพลแหลมคมของอีกฝ่าย ส่วนสีจี้อารมณ์ดี เอ่ยว่า ตอนแรก ข้าเองก็คิดว่าเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมผู้มีชื่อเสียงของสถานศึกษาสร้างอินคนนี้ คิดหลอกตาแก่หูตาผ้ามัวอย่างข้า อวดความรู้ด้วยการถกกลยุทธ์บนกระดาษ บัดนี้ลองพิจารณาดูอย่างละเอียด โคเจียงไหวเตรียมพร้อมและมั่นอกมั่นใจอย่างแท้จริง ซุนซีจี้ยิ้มตาหยี ฟังว่าหอหิมะวสันต์ออกคำสั่งเด็ดขาดต่อหลิวโหลหยาผู้รักษาการด่านสำคัญเขาหัวเจ้า หากเสียเขาหัวเจ้าแม่ทัพยุทธระดับในกองขึ้นไป ต่อให้หนีทัพกลับมาก็ต้องหิ้วศีรษะไปพบเจ้าอี้แต่โดยดี ซุนซีจี้เอ่ยถึงตรงนี้ เหมือนนึกบางอย่างได้ เอ่ยอย่างทอดถอนใจ จำได้ว่าเซี่ยซีฉุยเคยกล่าวว่า ฝ่ายศัตรูฝ่ายเราโจมตีหรือป้องกัน อันที่จริงก็คือโจมตีจิตใจ ดูว่าฝ่ายใดจะคว้าสภาพจิตใจ และสภาวะการใหญ่มาครองได้มั่น ทำให้ข้านึกถึงเฉินจือเปา คนผู้นี้ได้รับการขนานนามว่าเทพสัพยุทธชุดขาว นอกจากเขาจะบัญชาการกำลังพลได้อย่างเก่งกาจถึงที่สุดแล้ว ยังชอบขบคิดพิจารณาถึงจิตใจของผู้อื่น จะกล่าวไป เสียสีฉุยและโค่เจียงไหว กลับเหมือนศิษย์ผู้สูงส่งของเฉินจือเปา ส่วนพวกเขาจะเดินได้สูงระดับใด ก็ดูว่าจะถูกขุนนางบนที่เข้าร่วมการประชุมท้องพระโรงเช้า ถ่วงแข้งถ่วงขาหรือไม่แล้ว ขันทีใหญ่นายหนึ่งฝีเท้าเร็วเข้ามาในอุทยาน ค้อมเอวยื่นส่งรายงานทางการทหารเร่งด่วน600ลี้ให้ฉบับหนึ่ง จากนั้นก็ค้อมเอวถอยออกไป ตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายไม่พูดจาสักคำ และไม่มีพิธีรีตองจุกจิก ส่วนสีจี้ที่คุ้นเคยจนเห็นเป็นปกติแล้ว รับรายงานมาเปิดอ่าน เฉาฉางชิงเป็นผู้ส่งมา ชายชราอ่านแล้วก็ค่อยๆยิ้มออก มองไปทางองค์หญิง เอ่ยด้วยใบหน้ายินดี โคเจียงไหวใจแข็งคิดข่มขวัญคนนางเก่าอย่างข้าที่ลอบนินทาเขาลับหลัง ผนวกกับวาจาของเฉาฉางชิง คาดว่าต่อไปในการประชุมท้องพระโรงเช้าคงไม่มีใครกล้าพูดมากแล้ว องค์หญิงท่านดูเอาเถิด ทรงลีเด่นชัดว่าจะใช้แผนอันตราย คิดใช้คลองหงสุยที่อยู่หน้าเขาหัวเจ้าเป็นเหยื่อล่อจะตกปลาใหญ่ที่เอาแต่ปลุกโผล่อย่างโคเจียงไหว ขณะเดียวกันให้ทัพหลักของตนอ้อมเขาหัวเจ้า ซ่งลี่ไม่ว่าอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าโคเจียงไหวจะฮุบเหยื่อ แต่ซ่งลี่ยังคงไม่มีโอกาสเห็นผลสำฤทธิ์ในทันที ครึ่งชั่วยาม โคเจียงไหวใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วยาม ก็สังหารทหาร 4,000 ที่คลองหงสุยจนสิ้น หลังจากฮุบเหยื่อด้วยความเร็วปานฟ้าผ่าก็ล่าถอยอย่างฉับไวออกไป80 ลี้ กว่าซ่งลี่จะเร่งรุดมาถึงก็สายไปแล้ว สุนสีจี้หัวรอลัน การศึกครั้งนี้ไม่ได้ใหญ่นักแต่ทำให้ซ่งลี่เพิ่งรับตำแหน่งก็ต้องยอมสยบ ช่างสาแก่ใจโดยแท้ สำหรับหอหิมะวสันต์ ไม่ต่างจากการซ้ำเติมเหมือนเพิ่มน้ำค้างแข็งบนหิมะ สำหรับโค่เจียงไหว ถือว่าหนึ่งเกาทันสามวิหก ยิงทีเดียวได้นก3ตัว ปรามความห้าวหาญของซ่งลี่ เขมือบกำลังทหารของคลองหงสุย ขณะเดียวกันก็อุดปากพวกดีแต่แหกปากไม่ปวดเอวของฝั่งเรา มิน่า ฉางชิงถึงเสริมมาในรายงานหนึ่งประโยคว่า แนวตะวันออกเป็นของโค่เจียงไหว แนวตะวันตกเป็นของเซี่ยซีฉุย การใช้กำลังพลของทั้งสองคน ตัดสินใจกันเองได้ ช่างเป็นการตัดสินใจกันเองได้ที่ประเสริฐนัก เจียงหนีถามเสียงเบาว่า หลูเซิงเซี่ยงแม่ทัพบัญชาการหลักในการเคลื่อนกำลังลงใต้ มิใช่แม่ทัพเลื่องชื่อมีความชอบทางการรบที่องอาจห้าวหาญดอกหรือ ยังมีสี่กงแม่ทัพอัศวะมังกรที่ท่านอามักล้อมยกย่องว่าเป็นแม่ทัพผู้นำที่มีสติปัญญาและความกล้าหาญ ไฉนหลีหยางทางนั้นถึงไม่ใช้งานเขา ยิ่งกว่านั้น ทางเรามีเซี่ยซีฉุยและโค่เจียงไหว ทางนั้นไม่มีแม่ทัพหนุ่มแบบนี้เลยหรือ ซุนซีจี้หุบยิ้มเอ่ยว่า เหมือนหมากรุกที่หวงสามเอกคิดค้นขึ้น ฝ่ายเรานั้นแบ่งเบี้ยไส้ซื่อจูอย่างชัดเจน ต่างมีหน้าที่ของตนเอง สมควรบุกโจมตีก็บุกโจมตี สมควรนำทัพก็นำทัพ แต่ทางหลีหยาง องค์สกุลเจ้าขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวมอัจฉริยะมากความสามารถ บุคคลที่โอรสสวรรค์สกุลเจ้าใช้การได้มีมากมายจนเกินไป กลับแออัดยัดเยียดอยู่ด้วยกัน อย่างหลูเซิงเซียง มีหยางเซินซิ่งและเหยียนเจิ้นชุนอยู่ก่อนหน้าเขา จากนั้นก็มีแม่ทัพเก่าสมัยชุนชิวอีกคน ไม่ถึงคราวให้รองเสนาบดีกลาโหมที่มีรากฐานตื้นเขินอย่างเขาได้นำหน้า ส่วนสี่กงอยู่ลำดับท้ายๆกว่าหลูเซิงเซี่ยงอีก อีกทั้งไม่ใช่ขุนนางเมืองหลวงและยิ่งไม่ใช่แม่ทัพเก่า คิดนำทัพเป็นใหญ่ในพื้นที่หนึ่ง คงต้องเข็นฆ่าสังหารเป็นเส้นทางโลหิตถึงจะได้ เจียงหนีถอนหายใจ ฟังเสียงจักจั่นร้องลั่นละงมเป็นระยะ เกิดความรู้สึกรำคาญใจ ซุนซีจี้ยิ้มยิ้ม เงยหน้ามองพฤกษ์พันเขียวขจีตลอดปี จากนั้นลุกขึ้นเอ่ยวาจาก่อนอำลาไป จักจั่นร้องระงมสร้างความรำคาญ คนกลัดกลุ้มทรมานใจสลาย เจียงหนีเม่อลอย เอ่ยพึมพำนางไม่อยากยอมรับ นางนึกถึงห้องเล็กบนเขาแห่งนั้น มากกว่าบ้านที่เทียบกับวังหลวงในเมืองไทอันได้แห่งนี้ บ้านหลังนั้น ร้อนอบอ้าวในฤดูร้อน หนาวเหน็บในฤดูหนาว พื้นแข็งเตียงเล็ก หน้าต่างที่มีรอยปะซ่อม นางมักมองสบตากับผ้าห่มเก่าขาดที่เปี่ยมดังพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขผืนนั้น หลายปีที่อยู่ที่นั่น ไม่มีคำประจบสอพลอแม้แต่ครึ่งคำ มีแต่คำส่อเสียดเย็นชาจากบรรดาสาวใช้ แต่เจตนาร้ายเหล่านั้น ทุกคนต่างเผยให้เห็นอย่างจะแจ้งบนใบหน้า นางมองเข้าใจและมองออก ชิงชังก็ส่วนชิงชัง แต่ไม่เคยรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ไม่เหมือนตอนนี้ที่มีภาระให้นางต้องคอยแบกรับ และต้องระวัง เรื่องปัดแข้งปัดขาที่ซ่อนอยู่หลังใบหน้าสุขุมท่าทางนอบๆบางครั้งนางฝันถึงกระท่อมบนเขาบูตึง ฝันถึงแปลงผักเล็กๆของนาง ฝันว่านางนั่งยองลง ยื่นมือเด็ดผักอย่างตั้งอกตั้งใจ หลังจากนางเหินกระบี่ได้แล้ว ได้พบเห็นทัศนียภาพอลังการมากมายในโลก แต่ทิวทัศน์เหล่านั้นผ่านตาแล้วก็ลืมเลือน หลายปีก่อน ในช่วงเวลาแบบนี้เหมือนกัน บุรุษหนุ่มท่าทางไม่เอาถ่าน ใช้กิ่งไม้ฟาดต้นไม้ที่มีจักจั่นร้องลั่นละงม ก่อนหันมาทำหน้าทะเล้นใส่ดารุณีน้อย รู้แล้วรู้แล้ว รู้กับผายลม มนุษย์โคนน้อย เจ้ารู้แล้วหรือไม่ ตอนนี้เอง เจียงหนีหลุดปากออกไปเหมือนในปีนั้น รู้แล้วกับผายลม ตอนนั้น เขากุมท้องหัวรอลัน ชี้กิ่งไม้มาที่นาง หัวเราะคิกคัก เอ่ยว่า มนุษย์โคลนน้อย เจ้าเข้าใจข้า ภายภาคหน้าหาข้าหาภรรยาไม่ได้ เจ้ามาเสริมให้ครบจำนวนก็แล้วกัน